หนีร้อนครับเคลียร์เริ่มเกมมาครับแม่เข้าเคนครับ ยิงก็ยังข้ามคานครับ
เดี๋ยวอีก20 นาทีโทรกลับเดี๋ยวฉันถ่ายเดียวเลย20 นาที
เล่นเร็วมาครับทางด้านซ้ายครับทางด้านของเจ้ารูปหล่อครับทางด้านของเจ้านายครับเปิดมาลูกนี้ยังติดทางด้านของหนีร้อนครับยังได้เป็นลูกทุ่มนะฮะของตลาดน้อยครับ แหมยิงแรกทางซ้ายครับเจ้านายขึ้นมาทุ่มเองครับ
ไปตรงนี้ยังไงเราไม่ได้
ขาเข้าด้านในครับแหมตำโดนกับ เจ้าเคนครับบอลยาวออกหลังไปเลยฮะ
ออกไปซ้ายแล้ว
แม่ผู้ตัดสินให้เป็นทัชบอลครับ ได้เป็น เตะมุมนะฮะของ หนีร้อนครับจากมุมธงด้านขวาครับ
เจ้าต้น แทง
เป็นทางด้านของเจ้าต๋องครับจะเป็นคนเปิดมุมครับ มองด้านในครับชิปมาได้พุ่งหลงลูกนี้ยังติดทางด้านของเจ้าบอลออกมาครับแล้วจะสวนกลับเร็วครับนี่ตลาดน้อยงัดขึ้นมาลูกนี้ไม่ผ่านทางด้านของเจ้าอ้ำครับหนุนตูมเดียวมาบอลจะพักอกลูกนี้โดนลุม แม่แล้วไกวกระแทกจากทางด้านหลังครับแม่จังหวะนี้ครับ แม่ ผู้ตัดสินให้เป็นบอลของ หนีร้อนนะครับ แหมผู้ตัดสินก็ต้องอธิบายแล้วฮะ ยกนกหวีดให้ดูครับแหมนี่คือนกหวีดนะฮะ ก็ให้ฟังสัญญาณนกหวีดนะครับ ฟรีคิกของหนีร้อนครับ เป็นทางด้านของเจ้าอ้ำกับเจ้าเคนครับ อ้ำวิ่งหลอกเคนวิ่งมากดลูกนี้ติดแหมฉลับทางด้านของบอลครับยังเข้ามือทางด้านของกุ้งครับ ผู้จ่ายมาติดทางด้านของท็อปยิงสวนมาลูกนี้เบี้ยวหนุนตูมเดียวมา แหมป๊อกนี่ดันขึ้นสูงครับ ป๊อกพาบอลไปเองถึงเส้นหลัง
หลังกลับมา
แม่จะ
ไอ้เพื่อน
เลี้ยงตัดเข้าตรงกลางลูกนี้บอลน่าจะออกไปก่อนแล้วครับ
เข้าในมา ผลสวยครับ18
ตั้งเตะขึ้นมาครับเปิดมาบอล
แต่ยังเร็ว
ดักมาที่ป๊อกครับป๊อกพยายามจะพลิกครับแหมยังได้ครับ
ส่วนอะไรโดนเตะออกไปลูกนี้ทุ่มแล้วกัน
แหมป๊อกหมุนรอจังหวะครับ ก็บางทีขามันยาวครับเก็บยังไม่ได้ครับ เปิดมาด้านขวาครับเบิ้ลจังหวะเดียวเข้าไปตรงกลาง โหม่งมาที่หู้ จังหวะเมื่อสักครู่ครับผู้ตัดสินบอกว่าไม่ได้เปรียบนะฮะ หยอดมาให้เป็นลูกฟาวครับแม่หู้น่าจะมีอาการบาดเจ็บครับ น่าจะไม่ไหวครับเจ้าตัวนะฮะ แหมส่งทางด้านของบอยครับลงไปครับ แหมหู้นี่ก็ เป็นนักเตะที่ การแข่งขันนี่อาจจะลงเล่นถี่เกินไปครับ อาจจะมีอาการกรอบไปได้ครับทางด้านของฮู้ครับ เรียกว่า SEVENSOC ทุกรายการนี่ฮู้นี่ลงตลอดครับเป็นตัวหลักของทีมครับดูครับไม่มีเจ้าฮู้นะฮะตัวจบสกอร์ครับจะเป็นยังไงครับเกมของตลาดน้อยครับ บอยพลิกหลบมาสวยครับ ยังปั๊มกันอยู่ครับบอยจะพลิกหลบมีป๊อกเข้าไปช่วยครับป๊อกพยายามกระชากไปลูกนี้แล้วก็ ไปขวางทางวิ่งครับแม่ เจ้าเคนครับล้มแล้วไปเล่นบอลนะฮะขวางทางวิ่งของทางของป๊อกครับ ผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟาวครับเป็นฟรีคิกของ ตลาดน้อยครับแม่ ระยะแบบนี้ครับเหลี่ยมแบบนี้ต้องบอกว่าจะยิงก็ได้จะเปิดก็ได้ครับ มาดูจังหวะนี้ครับทางด้านของตลาดน้อยครับที่จะลุกประตูขึ้นนำนะฮะฟรีคิกกำแพง3คนวิ่งมาซัดลูกนี้ยังติดกำแพงครับ มาที่เจ้าบอลทำท่าไม่ได้ยิงไกลลูกนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบฮะ แหมมิดฟิลด์รถถังครับนักเตะจรจัดนะฮะ จรจัดหมายถึงว่าจรที่ ศีรษะแล้วฮะ เปิดมาข้างหน้า เบี้ยวบังอยู่ลูกนี้แหมทางด้านของป๊อกครับเข้าไปช่วยจ่ายมาบอย ไหลมาบอลจะพาบอลเองไม่ได้ครับปั๊มกันอยู่ครับเก็บได้ครับเคนพาบอลขึ้นไปมีความเร็วแล้วยิงเลยครับจังหวะเดียวครับแม่ทางด้านของเคนครับอย่างไม่ตรงกรอบนะฮะ เคนนี่ถือว่า หาจังหวะในการสร้างสกอร์ได้ดีทีเดียวครับ เป็นศูนย์หน้าประจำทีมอยู่แล้ว เปิดยาวมาสอง เคนครับพลิกหนีมา แล้วยิงได้ลูกนี้โอ้โหแล้วบอลผ่านหน้าประตูออกไปครับ ทางด้านของกุ้งครับ คงจะเซฟครับแต่ว่าเช็คระยะก็คิดว่าบอลจะออกครับก็ปล่อยไปครับ ได้เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับตลาดน้อย เปิดยาวมาตรงกลางครับเคนโมงลูกนี้ครับเช็ดไปเข้าทางปืนของบอลแล้วดีดด้วยซ้ายนี่ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหครับทางด้านของเจ้าบอลครับ แม่หลังของ นีรอนี่หมูไม่ดีแล้วไปเข้าทางของบอลครับแหมวิ่งยิงดีดด้วยซ้ายครับ แหมเจ้าตัวก็ถนัดซ้ายครับแหมถ้าเป็นคนที่ถนัดขวานี่คงมีโอกาสตะบันได้ดีกว่านี้ครับ แหมเกมนี้ครับ พลาดโอกาสไปครับแหมถ้าเป็นจังหวะเมื่อสักครู่ถ้าเป็นทางด้านของคู่นี่คงจะมีโอกาสครับ แล้วลุยมาลูกนี้ครับโดนฝาครับรวบนะฮะ แหมดูครับผู้ตัดสินจะตัดสินยังไงครับแหมน่าจะ จังหวะฟาวล์นี่น่าจะอยู่หน้ากรอบหรือเปล่าครับ แหมจังหวะฟาวล์นี่น่าจะเป็นการฟาวล์นอกกรอบครับแต่ว่าเวลาล้มเข้าไปฮะล้มเข้าไปในกรอบครับแหมผู้ตัดสินเช็คว่าฟาวล์นอกกรอบนะฮะเป็นฟรีคิกนอกกรอบครับของทางด้านของนีร้อนครับ ระยะแบบนี้ครับต้องบอกว่าระยะทำการเลยฮะน่ารักน่าลุ้นเลยครับ แหมอยู่ที่ฟุตบอลนี่เป็นเคนกับอ้ำอีกแล้วครับ เคนยิงมาแล้วยังติดบล็อกฮะแถวสองครับเก็บไปได้ครับ ตีดมาด้านซ้ายจะให้ทางด้านของเจ้าต่องครับแม่ เก็บลงไม่ได้ครับก็เป็นบอลทุ่มนะฮะของ ตลาดน้อยครับ ทุ่มมาครับเบี้ยวแม่โดนเข้าเร็วครับ แต่จังหวะนี้น่าจะเป็นการ เปิด ปุ่มเข้ามานะฮะเป็น ลูกฟ้าครับ แม่เล่นเร็วต้องตรงจุดนะฮะ เล่นเร็วนะเล่นได้ครับแม่แต่ต้องตรงจุดบอลต้องนิ่งนะครับ เปิดยาวมาจะให้ป๊อกลูกนี้ก็แรงเกินไปครับแม่เปลี่ยน ปรับเกมมาเป็นทางของป๊อกครับ ขึ้นมายืนทำเป็นหน้าเป้าครับจะอาศัยรูปร่างที่สูงใหญ่ครับในการขึ้นพักบอลนะฮะ แม่ตลาดน้อยครับมีรูปเกมที่หลายรูปแบบเลยทีเดียวครับ ไฟเซตขึ้นมาครับแม่เคนต้องลงต่ำมาบอลครับเคน โยกหลอกครับขึ้นเกมไม่ได้ครับคืนมาตั้งกันใหม่ครับทางไกลครับดีดไปทางด้านซ้ายครับอ้ำขนานเส้นมาสองจับพลิกบอลไปทางด้านของเบี้ยวครับเบี้ยวตัดไปได้แล้วจะพาบอลไปเองใช้ความเร็วไปทางด้านของอ้ำครับเบี้ยวคืนมาป๊อก เปิดมาลูกนี้หาเหลี่ยมยิงแล้วหล่น สกัดลูกนี้ฟ้าครับ แหมชัดเจนฮะจังหวะแตะบอลหาเหลี่ยมยิงครับแหมแล้วโดน เกี่ยวข้อเท้าครับแหมผู้ตัดสินต้องเข้าไปเตือนเลยฮะ เห็นนี่มีหนึ่งเหลืองค้างไว้อยู่นะครับในครึ่งเวลาแรกแหมเจ้าตัวระวังครับ แหมถ้าโดนอีกหนึ่งเหลืองเป็นใบแดงนะฮะ ใบแดงนี่ต้องไปเป็นทหารนะฮะ
เข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ
ถ้าโดนแดงนี่คงไม่ดีแน่ครับ สีคิดจังหวะนี้ครับของตลาดน้อยครับแม่ระยะตรงกลางประตูเลยฮะโอ้โหไม่เหลี่ยมแบบนี้ครับ แม่ยิงกันแน่นนี้มีโอกาสเป็นประตูเลยครับ น่าจะเป็นทางนั้นใครครับเป็นบอลหรือเปล่าฮะ ตอนจริงเลยครับโอ้โหนี่ตรงกรอบฮะ ยิงนี่หนักเลยทีเดียวครับ เปิดยาวเลยฮะหนีร้อนยังหมู่ดักไว้ได้ครับแถวสองป๊อกคืนมาบอลใช้ตัวบังจะผิวหลบ มีความขยันเลยครับได้เปรียบนะฮะเคน มาที่ทางด้านของต๋องจะแต่งเข้าด้านใน แม่งัดกันจังหวะนี้ครับเป็นบอลของหนีร้อนครับ พุ่งเข้ามาตรงกลางเคนกับไฟยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหครับนี่เลยครับศูนย์หน้าตัวเก่งครับทางด้านของเจ้าเคครับแม่จะพูดว่าฉายานักสู้พันข้าวเหนียวก็ได้ครับโอ้โห แม่นี่แหละฮะก่อนมาแข่งนี่กินข้าวเหนียวมานะฮะก็ได้พลังข้าวเหนียวนี่แหละครับในการยิงลูกนี้ครับเรียบร้อยฮะคนเดียวสองลูกเลยครับ นี่แหละครับทางด้านของเจ้าเคนครับ แม่ ยิงให้หนีร้อนครับออกนำเป็น2-1แล้วครับ นี่แหละฮะทีมโกงความตายครับแม่กลับมาพลิกขึ้นนำครับ เอาละครับตลาดน้อยครับโดนนำแล้วฮะ2-1แล้วครับต้องมาพิสูจน์เกมลุกแล้วฮะ สองเก็บมาได้แล้วล้มตัวยิงลูกนี้โอ้โหเซฟแล้วซ้ำอีกทีเรียบร้อยเลยครับโอ้โหครับลูกนี้ครับยิงแบบเหนือชั้นเลยฮะทางด้านของเจ้าต๋องครับจังหวะแรกนั้นติดเซฟผู้รักษาประตูครับแม่บอลน่าจะโดนบริเวณใบหน้าครับแล้วซ้ำดาบสองลูกนี้ครับไม่เหลือเลยฮะโอ้โหครับแม่เอาน้ำไปดูเพื่อนเลยฮะ ตลาดน้อยครับเอาน้ำไปดูเพื่อนได้เลยครับแม่อาจจะมีการบาดเจ็บครับยิงจังหวะแรกนี้ บอลน่าจะโดนบริเวณ ใบหน้าแหละครับแม่ก็ไม่ได้ตั้งใจแหละครับ แต่เป็นเจ้าสองครับยิงสองจังหวะซ้อนๆครับ แม่ทำให้หนีร้อนครับ ขึ้นนำครับเป็น3-1แล้วแม่นี่แหละฮะเกมของตลาดน้อยครับจริงๆก็ตัวผู้เล่นหลักนี้อยู่กันครบครับแต่ว่าอาจจะไม่มีตัวเปลี่ยนนะฮะ ต้องบอกว่าอะไรค่อนข้างจำกัดครับไม่เหมือนของหนีร้อนครับแม่ ตั้งมานั่งสำรองนี่มีเพียบเลยฮะ โอ้โหครับนี่แหละฮะ อาจจะเสียเปรียบในเรื่องของพละกำลังครับ ครับ ตลาดน้อยครับต้องเดินเกมฮะเวลายังมีพอนะฮะเหลือ8 นาทีกว่านะครับ ต้องบอกว่าฟุตบอล7 คนนี้ตามหลัง2 ลูกนี่ก็ไม่ใช่ เรื่องยากครับแล้วลูกนี้ เป็น ฟ้านะฮะ แต่ทางด้านของเคนนี่ต้องระวังนะครับ ต้องใจเย็นนะครับใจเย็นเลยฮะใจเย็นเลย ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นครับ เจ้าเคนครับใจเย็นเลยฮะ ต้องใจเย็นนะครับบอลไม่มีอะไรครับอย่าไปพูดครับฟอกถอยมาเลยครับฟอกถอยมาเลย เพื่อนๆต้องช่วยกันห้ามนะฮะฟอกถอยมาเลยครับฟอกถอยมาเลย บอลไม่มีอะไรครับแม่ก็เป็นลูกฟาวธรรมดาครับ ก็นั่นแหละฮะไม่เป็นเรื่องดีครับแม่ อย่าไปใช้อารมณ์เลยครับแม่ต้องใจเย็นนะครับทางด้านของฟอกนะฮะ ออกมาครับเคนออกมาเลยฮะ ไม่ใช่เรื่องดีครับแม่แบบนี้ฮะ จังหวะฟาวล์นี่ไม่มีอะไรครับผู้ตัดสินก็ให้ฟาวล์ไปแล้วนะฮะ ก็ไม่ต้องไปพูดไปต่อล้อต่อเถียงครับมันฟาวล์ชัดเจนอยู่แล้วครับแม่ หนีร้อนก็สกอร์ก็นำอยู่แล้วครับ3-1อยู่แล้วครับแม่ไม่มีอะไรฮะ ฟรีคิกลูกนี้ยิงมาลูกนี้สกัดแม่ลูกนี้ก็ดีดเข้าไปเรียบร้อยครับทำให้ทางด้านของตลาดน้อยครับไล่ขึ้นมาเป็น2-3แล้วฮะ นี่แหละครับเกมไม่มีอะไรครับ ก็เป็นจะฟาวล์ธรรมดาครับแต่ว่าบางทีอาจจะไปพูดถ้อยคำที่แบบไม่เหมาะสมครับ เล่นไปตามเกมเลยนะฮะแม่ไม่ต้องไปใช้อารมณ์นะครับเราแข่งขันเพื่อ มิตรภาพอยู่แล้วครับ แม่บางจังหวะที่ฟาวก็กระทบกระทั่งก็ขอโทษกันไปก็น่าจะจบกันไปนะครับแม่ทำแบบนี้ไม่ใช่เรื่องดีครับ แม่ปั๊มจังหวะนี้ก็ฟาวครับ แม่ต้องรอฟังสัญญาณครับได้ฟาวอยู่แล้วนะฮะ บอลน่าจะข้ามแดนมาแล้วครับต้องรอฟังสัญญาณนกหวีดนะฮะ ฟรีคิกของตลาดน้อยครับทางด้านของเจ้าบอลนะฮะ เล่นสั้นๆมาลูกนี้แต่งหาเหลี่ยมครับไขว้เส้นมาในเปิดเข้าตรงกลางแล้วได้ยิงลูกนี้โอ้โหครับไม่ตรงกรอบครับ ตลาดน้อยครับมีโอกาสตีเสมอเลยฮะโอ้โหครับยิงคนเดียวโล่งๆครับแหม่แฟร์ลูกนี้ครับได้ข้ามคานออกไปครับ เสร็จขึ้นมาครับ หนีร้อนครับเปิดมาแหมพลิกมาสวยครับจ่ายมาด้านซ้ายทางด้านของเท่าท็อปนะฮะเปิดมาสองข้างหน้าครับมี แหมลูกนี้ครับโดนรวบครับ ฟาวนะฮะไม่ต้องพูดอะไรครับแหมฟาวก็ฟาวชัดเจนแล้วผู้ตัดสินเป่าอยู่แล้วครับ ไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงครับแหมผู้ตัดสินครับ แล้วก็ให้ใบเหลืองทางด้านของเจ้าบอลครับ แหมก็เราก็เล่นกันประจำอยู่แล้วครับกีฬาครับก็ต้องรู้อยู่แล้วนะฮะ ฟรีคิกลูกนี้ยิงลูกนี้โอ้โหเขายังหน่วงดักไว้ได้ครับ เป็นบอลทุ่มของตลาดน้อยครับ ฟอกครับคืนมา จะคิ้วหลบลูกนี้แม่โดนรวบเลยฮะทางด้านของเจ้าต่องครับ ผู้ตัดสินก็เรียกว่ามีใบเหลืองครับนี่แหละฮะ ชัดเจนครับก็ฟาวก็ให้ใบเหลืองแบบนี้ครับแม่ไม่น่าจะมีอะไรครับบอลแบบนี้ฮะ ก็ได้ฟรีคิกครับเป็นฟรีคิกของตลาดน้อยครับ วิ่งมาปั่นโค้งลูกนี้ก็ยังข้ามคานครับ โตท็อปครับแม่เคลียร์ตูมเดียวเลยฮะเล่นปลอดภัยไว้ก่อนครับ เล่นมาครับทางด้านของเจ้าไนท์ครับ ของบอลครับขึ้นมาตั้งที่ทางด้านของบอลครับ บอลครับใช้ตัวบังครับ ยังเป็นลูกทุ่มของตลาดน้อยครับ เจ้าไนท์เป็นคนทุ่มฮะทุ่มเข้ามาตรงกลางครับ แม่ไป เข้าจากด้านหลังนะฮะ แม่จังหวะเข้านี่เข้าจากด้านหลังแบบนี้ก็ถือว่าเป็นลูกอันตรายครับ เป็นฟรีคิกนะฮะของตลาดน้อยครับ เป็นทางด้านของผู้ครับ โอ้ เปิดยัดมาลูกนี้ชนเสาครับโอ้โหครับเหลี่ยมในครับโอ้โห เกือบไปแล้วครับยิงลูกนี้ครับแม่เทพีแห่งโชคไม่เข้าข้างครับ แม่ลูกยิงฟรีคิกของผู้ครับไปชนเสาครับ ไม่ได้ประตูครับตลาดน้อยครับ แม่ต้องบอกว่าน่าเสียดายเลยครับ เดี๋ยวเป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับของหนีร้อนครับ ในช่วงท้ายเกมครับเปิดมาที่ทางด้านของเจ้าตองครับ ฉายตัวบังจะกระชากไปเองครับ แล้วโดนกระแทกลูกนี้ครับแม่ทางด้านของบอลครับ แม่ใช้ไหล่กระแทกลูกนี้ครับฟ้าครับ จังหวะเขาแตะบอลหลบไปแล้วครับแม่โดนกระแทกครับ แม่เอาน้ำไปดูเพื่อนได้เลยครับ เอาน้ำเข้าไปดูเพื่อนได้เลยนะฮะยังไงก็เช็คอาการของเพื่อนก่อนนะครับ จังหวะเข้าบอลยังไงก็ต้องใจเย็นๆครับแหมต้องมีเจตนาที่ดีด้วยนะครับ แหมจะไหวหรือเปล่าครับทางด้านของเจ้าต๋องครับ เจ้าตัวนี้ก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะฮะ ฟรีคิกของหนีร้อนครับ จากริมเส้นด้านซ้ายครับเหลี่ยมเท้าขวาที่ทางด้านของเจ้าอ้ำนะฮะ วิ่งมาเปิดลูกนี้แม่ติดกำแพงครับ มาตั้งกันที่ทางด้านของเจ้าท็อปครับ เขี่ยลูกนี้แม่ยังติดบล็อกครับเข้ามือผู้รักษาประตูครับ
ฮัลโหล ว่าไง
น่าจะเป็นแฮนด์บอลหรือเปล่าครับ ทดเจ็บ3 นาทีนะฮะ ยังเป็นบอลของ หนีร้อนครับเวลาบาดเจ็บครึ่งเวลาครับ3 นาทีนะฮะ ตอนนี้ครับหนีร้อนนำอยู่3-2ครับเล่นมาที่ทางด้านของเจ้าต๋องพลิกหลบมายิงลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบแล้วทางด้านของเจ้าต๋องฮะ ศูนย์หน้าของ หนีร้อนนี่แหละครับ เปลี่ยนบอลเลยฮะ ทดเจ็บ3 นาทีนะฮะ ครับเกมเดินเกมบุกครับตลาดน้อยครับ นายพาขึ้นมาเองครับไหลมาด้านซ้าย บอกเพื่อนขึ้นเติมครับเปิดเข้าช่องมาให้ทางด้านของบอย แต่งขึ้นมาอยู่ที่ทางด้านของบอล ชิปมาข้างหน้ามือหนุนมาอีกทีครับ เคลียร์ตูมเดียวทางด้านของเจ้าตองครับแหมถึงผู้รักษาประตูของตลาดน้อยครับเล่นเร็วขึ้นมาเลยฮะ ไม่ฟังอีลาคาอีลุงแล้วตอนนี้ตลาดน้อยครับบุกขึ้นมาฮู้จับให้บอล พาบอลมาแล้วไหลมาทางพี่บอย จ่ายไปตรงกลางฮู้ กระดกมา แล้วต้องเคลียร์ทิ้งเลยครับแม่ ยังได้เป็นลูกทุ่มอีกทีครับของตลาดน้อยครับแม่ ทุ่มมาใช้ตัวบังไขว้ส้นมาแม่ยังไม่ผ่านครับ ได้เป็นลูกทุ่มอีกทีครับของตลาดน้อยในช่วงท้ายเกมครับทุ่มคืนมาดีครับตรงกลางให้ผู้พลิกเข้าด้านในแล้วยิงด้วยซ้ายไปที่สองแล้วตัวยิงลูกนี้แล้วยิงไม่ตรงกรอบไม่เป็นประตูครับตลาดน้อยโอ้โหครับเทพีแห่งโชคไม่เข้าข้างครับได้ยิงสองจังหวะจ่อๆสองๆแล้วบุกสวนขึ้นมาต้องถึงบอลตามกันจังหวะนี้ครับ ยังเป็นบอลของตลาดน้อยครับอยู่ที่บอลเล่นง่ายๆครับมาตรงกลาง ดึงหลอกมาแล้วโดนเลือกลูกนี้ครับแต่เย็นๆนะ ไม่ต้องไปต่อแล้วต่อเทียงครับแม่ฟาวก็ให้ฟาวอยู่แล้วครับ อยู่ที่บอลครับบอกเพื่อนขึ้นเติมจ่ายทะลุช่องมาแล้วต้องเคลียร์ทิ้งเลยฮะโอ้โหครับแม่ มีมหาอุดแล้วฮะทางด้านของหนีร้อนครับทุ่มมาที่บอล มองไกลแล้วยิงก็ไม่ตรงกรอบครับทางด้านของบอล ตั้งเตะขึ้นมาครับของหนีร้อนครับ เปิดมาที่ทางด้านของเจ้าท็อปนะฮะ พาบอลขึ้นไปเองครับท็อปเลี้ยงเข้ามาตรงกลางเปิดข้ามฟากมาลูกนี้ก็แรงเกินไปครับ เป็นบอลทุ่มนะฮะของตลาดน้อยครับทุ่มเร็วมาเลยฮะแม่ต้องใช้พลังประตูนี่แหละครับทุ่มนะฮะสั่งเพื่อนขึ้นเติมนะฮะ สั่งเพื่อนขึ้นบุกแล้วทางด้านของตลาดน้อย มาที่ทางด้านของเจ้าบอล มองข้างหน้า เล่นสั้นๆมาหาช่องจออยู่ครับแทงมาด้านซ้ายทางด้านของเจ้าไนพลิกเข้าตรงกลางไหลมาได้เปรียบแล้วดึงหลอกลูกนี้ยังไม่ยิงครับ แหมยังคลองบอลอยู่ครับมาที่ทางด้านของเจ้าบอล จะทะลุช่องไม่ผ่านทางด้านของเจ้าอ้ำดักไว้ลูกนี้ครับพาบอลขึ้นมาเองแล้วแหมโดน ลูกนี้ครับเลยเป็นลูก ทุ่มนะฮะแหมบอลน่าจะออกไปก่อนแล้วครับ คืนมาครับดกกระดกขึ้นมาเคลียร์ทิ้งตูมเดียวเลยครับ ทุ่มเร็วมาครับ เปิดมายังติดบอลครับสองกระโดดลูกนี้จะต้องก่อนหรือเปล่าโอ้โหไม่ตรงกรอบครับแหมข้ามไปนิดเดียวฮะ แหมผู้ตัดสินมองนาฬิกาแล้วครับ มองว่ายี่ห้ออะไรนะฮะ แล้วผู้ตัดสินครับก็เปิดนกหวีดยาวนะฮะหมดเวลาการแข่งขันครับแม่ เชิญเลยฮะทั้งสองทีมครับเชิญที่กลางสนามครับอย่าเพิ่งออกมาฮะเชิญก่อนฮะแสดงความมีน้ำใจครับแม่กีฬาลูกผู้ชายครับ จังหวะกระทบกระทั่งนะอาจจะมีบ้างนะครับในเกมครับแหมก็เข้าใจนะฮะแต่จบเกมยังไงก็เราก็ต้องยอมรับในสปิริตครับความมีน้ำใจครับของนักกีฬาครับ แหมชัยชนะในเกมก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับแต่การ ชนะใจตัวเองนี่แหละฮะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทั้งสองทีมครับ จังหวะกระทบกระทั่งกันบ้างในเกมครับก็เป็นเรื่องปกติครับจบเกมก็จะ